ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ และเทคโนโลยีสนธิกำลังกับกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม เปิดปฏิบัติการโค่นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ Season 2 จับกุมนายอาเชเต สัญชาติเมียนมาอายุ 29 ปีพร้อมของกลางเครื่องรับส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมสตาร์ลิงก์จำนวน 3 เครื่องซิมการ์ดโทรศัพท์กว่า 30,000 ชิ้น ได้ในพื้นที่จังหวัดตากขณะเตรียมนำส่งนายทุนจีน ฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
เรียนสื่อมวลชน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็เป็นการทลายวงจรแก๊งคอลเซ็นเตอร์ สืบเนื่องจากนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับ ซึ่งอายุ 29 ปีร่วมนะครับ ในเรื่องของความผิดตามมาตรา 11 ก็คือเป็นผู้จัดหาโฆษณาหรือให้มีการซื้อขายหมายเลขโทรศัพท์ ก็คือซิม ตามที่โฆษกได้นำเรียนสักครู่นะครับ ประมาณร่วม 30,000 ซิม ซึ่งเป็นซิมทั้งในประเทศและซิมต่างประเทศนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยพฤติกรรมการทำความผิดเนี่ย นะครับ ก็เป็นไปตามที่ได้กล่าวอยู่ในเบื้องต้น แล้วก็ ต้องเรียนว่าขณะนี้เนี่ย เราได้มีการสอบสวน แล้วก็ดูเส้นทางความสัมพันธ์เพิ่มเติมก่อนที่จะดำเนินการต่อไป
ทำการตรวจนะครับในพื้นที่จังหวัดตาก4จุด โดยกองการตำรวจปอศ.เราปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะครับ ก็มีการแฝงตัวเป็นพนักงานเพื่อเข้าไปติดต่อ สุดท้ายเราก็ดำเนินการจับได้นะครับ ก็มีซิมไทยอย่างที่กล่าวคือ 20,000 นะครับซิมต่างประเทศอีกประมาณ 10,000 รวมแล้วประมาณ 30,000 เศษ ก็ในส่วนนี้เนี่ย ก็เราคง อยู่ในระหว่างดำเนินการขยายผลนะครับ ติดต่อกับผู้ให้บริการ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็คงจะมีการดำเนินการทางกฎหมายเพิ่มเติมต่อไป นะครับ
จากต่างชาตินะครับซึ่งเป็นเครื่องสตาร์ลิงค์นะครับแล้วก็มีซิมต่างชาตินะครับซึ่งครั้งนี้ได้ซิมของอังกฤษแล้วก็อเมริกานะครับมีการนำเข้าแล้วก็จะไปส่งออกบริเวณอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับโดยที่ทำหน้าที่ขนส่งอีก2ที่นะครับก็ตรวจพบของกลางตามที่ได้นำเรียนไปนะครับเบื้องต้นผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพนะครับว่าได้รับค่าจ้างนะครับประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทนะครับที่จะนำส่งผ่านเรือข้ามฟากนะครับแล้วก็จะมีคนจีนนะครับมารับสินค้าไปดำเนินการต่อนะครับก็เบื้องต้นครับนำเรียนครับ
ขายในไทยครับแต่ขายในคนงาน ใช่